ฮาลั่น อ้วน รังสิต ขอมีแฟนเพิ่ม แต่จบสุดพีคเมื่อมะม่วงบอกแบบนี้ ยกครอบครัวกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยกันสักพักแล้วล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิต จิรนานนท์ที่ก่อนหน้านี้ได้บินเที่ยวฝ่าโควิดไปอยู่เกาหลีใต้นานถึง 3 เดือน เพื่อดูแลภรรยาสาวปัคฮยอนซอน และลูกชายน้องโรฮา และหลังจากที่กักตัวครบก็กลับไปอยู่บ้านปกติ พร้อมอัปเดตเรื่องราวแบบรายวันให้พี่ๆแฟนคลับได้ติดตามกันตลอด ล่าสุดหนุ่มอ้วนได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักโมเมนต์3คนพ่อแม่ลูก โดยหนุ่มอ้วนทำการขอภรรยาสาวมะม่วงว่าอยากจะมีแฟนเพิ่ม พร้อมยกเหตุผลมาอ้างสารพัด ทั้งบอกว่าให้มาช่วยภรรยาเลี้ยงลูก ทำงานบ้าน บลาบลาบลา ก่อนจะจบแบบพีคเมื่อสาวมะม่วงบอกว่าให้3คนเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรต่อไปนั้นไปดูกันเลย